โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Fishing Planet นะครับน้องๆวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมตกปลากันนะมันมีให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็มือถือทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคุณดูเด้อแต่นี่พี่เล่นเวอร์ชัน PC นะนี่พวกมือถืออะไรพวกนี้นะพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคุณดูเนาะโคตรเก็ตึงอ่ะ มาว่ะคนดู จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันสักหน่อยนะโอ้ login วันที่2ได้เงินตั้ง450เนี่ยตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ4,222 บาทนะครับท่านผู้ชมนะเราไปหาที่ตกปลาดีๆก่อนนะต้องไปตกตรงไหนดีนะ ตรงมุมนี้ดีกว่านะตรงนี้ดีกว่าลงตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะไปลงโอเค let's go โกตรีโกตรึง มาว่ะมาว่ะ มาแล้วคนดูนี่หลังจากนั้นพี่ก็จะมาตกปลาสักหน่อยอู้มีคนตกปลาอยู่กันเต็มเลยนะครับตรงนี้นะฮะคนดูนะโอ้โหคนเขากำลังนัวอยู่นะครับท่านผู้ชม การเขากำลังช่วยกันตกปลาอยู่นะแถวนี้นะคนดู เย่โคตรีเลยอะ ไปไปไปเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะท่านผู้ชมนะ วู้ฮู้โคตรึงโคตรึงขอถ่ายรูปแป๊บนึงนี่ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับคนดูนะ ว่าเรากำลังจะตกปลาแบบ no ตึง no god กันนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเหวี่ยงเบ็ดไปแล้วคนดู มันเป็นเกมออนไลน์นะมันเกมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตกปลาร่วมกันได้ ผมต้องกดตัวไหนก่อนวะผมลืมเลยว่ะ F1 ไม่ใช่ F1 ลืม อ้าวไม่เอาแบบหย่อนนี้ดิ เอาขึ้นมาก่อนคนดูลืมเลยว่ะ F11 กด F11 ก่อนนะ อันนี้ในคอมนะแต่ถ้าเป็นมือถือนี่มันจะมีให้กดเห็นไหมปรับด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมตรงเนี้ยด้านล่างตรงขวานะครับปรับให้มันแบบมันกระจายมันตีไกลหน่อยนะผมจะซูมเข้าไปแล้วก็เหวี่ยงเบ็ดนะ โกตรึง นี่ ยอดตรอมฮะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยชิวๆนะครับ วันว่างๆนะครับ ตามสไตล์ BIGCOKE นะฮะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับ ซูมดูก่อน ดึงเดี๋ยวเราดึงอันนี้เข้าก่อนอ๋อกด Z กับโอ้อ๋อตัวนี้เป็นการส่องนะครับคนดูนะ รูดกลับมาก่อนโอเค ลิงก์ก่อนนะครับ เหวี่ยงเบ็ดสุดแรงเกิดแถวนี้มันตกปลากันเยอะเลยนะเนี่ย ตกกันโคตรเยอะไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ มันจะมีไอ้แมลงวันฟันเหยินอยู่หรือเปล่านะครับคนดู เฮ้ยโคตรหล่อโคตรหล่อ รอดูนะฮะท่านผู้ชม อ้าวไปกดกระตุกเบ็ดอีกแล้ว ต้องกด Z ซูมนะผมลืมเลย เดี๋ยวดึงเบ็ดเข้าก่อน โอเค ลิงใหม่ลิงใหม่ อุทาดีตกกันเยอะพูดจะได้ไม่ดูปลาเนี่ย ตกกันอย่างนัว รอนะครับคนดู นี่เราสามารถหมุนลูกกิ้งปรับได้นะความเร็วในการดึงเบ็ดนะครับลองดูทุ่นหน่อยเห็นไหมมุมบนขวามือเนี่ยตรงนี้นะครับทุ่นมันจะกระตุกนะนี่เราใช้เป็นในส่วนของ หนอนแดงนะครับในการตกนะ ดูกันสิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ ได้ปลาเท่าไหร่ นี่ผมซื้อกระชัง2 โลมานะแต่ต้องถ้ามีเงินหน่อยต้องไปซื้อกระชัง7 โลมาใส่นะฮะคุณผู้ชมให้มันแบบตกปลาได้เยอะกว่านี้นะครับ เราต้องรอตกไอ้เจ้าตัว blacktail นะครับให้ได้นะ ปลา blacktail ปลาหางแดงนะครับ ไอ้หางดำหางดำ เย้ยนานจังวะ อันนี้ก็ตกอยู่นั่นแหละไม่ได้อะไรสักทีนะหย่อนเบ็ดอยู่นั่นน่ะ ต้องใช้เวลานะคนดูนะ การที่แบบเราจะตกปลาที่นี่ให้ได้นะฮะต้องใช้เวลาเข้าใจหรือเปล่า นะครับคนดู <laughs> เฮ้ยกิน sunfish มา โอ้โหเบ็ดแม่งโคตรเท่เลยเบ็ดไอเบ็ดข้างๆผมเนี่ย หันไปดูหน่อยดิ หล่อจัดจัด จะได้ไม่ดูปลาวันนี้เงียบกิ๊บเลย สักตัวหน่อยเถอะพี่ เงียบเลยวะ อ่ะเดี๋ยวย้ายจุดตกสักหน่อยนะคนดูผมว่า แถวนี้คนมันเยอะโพดว่ะตกตรงอื่นดีกว่า เย้ ตกตรงนี้ดีกว่าโคตรีโคตรึงอ่ะนี่ หย่อนให้ไกลให้สุดเลย เอสเลย ตรึงจัดจัดตรึงจัดจัดรอดูเลยครับตอนนี้ตราปูจับส์ปอปุ่มนับส์บรัสปูติงนะไอ้วันเดย์ไอ้วันนั้นดิบอยยังมามาสนะเน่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  วู้ โคตรี โคตรเท่ มาว่ะมาว่ะคนดูตอนนี้ ไม่รู้ทุนเราไม่กระตุกเลยอ่ะทำไมมันตกยากแท้ รอนะครับคนดูนะรอทำได้แค่รอนะครับ โอ้มันก็นานอยู่เหมือนกันนะคนดูนะผมบอกเลย นานจัดจัด นานจังเลย <laughs> เราใช้เหยื่อผิดหรือเปล่าคนดู ไม่น่าจะผิดนะ ตกอย่างนี้มันปกติมันจะไม่นานขนาดนี้นะครับ ตกผิดจุดเปล่าวะคนดูเดี๋ยวผมย้ายจุดก่อน ไปตกตรงอื่นบ้างนะฮะ นี่ตรงมุมนี้นี่มีแหล่งๆมีแอ่งๆปลาน่าจะอยู่ตรงแถวนี้กันเยอะนะน้องๆเฮ้เฮ้เฮ้โบย ลิงก่อนเลยครับตรงนี้แหละ ตอนนั้นแม่งตกได้สาหร่ายคนดู yes เลย ซูมดูนะครับ มันมีปุ่มซูมให้ดูอยู่นะท่านผู้ชมนะ ซูมดูซูมดู โอ้ยนานจริงนะเฮ้ยกระตุกแล้วกระตุกแล้วกระตุกแล้วสวยสวย ดึงเลยเพื่อนดึงเลยนั่นแหละ ดึงเลย เออเอาแล้วคนดูผมต้องกดชิปด้วยนะวู้ได้ปลาแล้ว วู้ฮู้ได้ปลาแล้วโคตรีโคตรึงไงคนดูนี่ปลาพี่โคตรเทพอ่ะคนดูดูดิเอ้ยเอาว่ะ แล้วกดถ่ายรูปก่อนนี่ถ่ายรูป อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง กด นี่ก่อน กดตรงไหนวะโชว์ อ๋อโชว์ตรงนี้เดี๋ยวถ้ากดคลิกขวาอ๋อคลิกขวานี่ นี่ โชว์ครับโชว์ รอปลามันหายดิ้นก่อนนะคนดูนะ เย้ โชว์ดิกหน่อยสักหน่อยนะกันนะคนดูนะ เอาว่าเอาว่า เอาว่านี่ ไป เอาล่ะท่านผู้ชมนะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยที่เราก็ได้ปลาตัวใหญ่มาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะคนดูเดี๋ยวเราจะไปโต๊ะตรงอื่นหน่อยนะฮะท่านผู้ชมนะ เอ้ยกลัวดี ฝั่งนู้นหน่อยละกัน นี่ตรงนี้นะฮะ ลิงเลยครับ เวียงเบสไปก่อน yes เลย ตึงจัดตึงจัด รอนะครับคนดูนะ เฮ้บอย รอคนดูรอ กิมข้างมาละกิมข้าง เฮ้ย อ้าว กูละโต๊ะปลาอยู่ๆเลยเกมค้างเฉยเลยอะไรวะ เกมเซิร์ฟเวอร์มันเด้งนะคนดูนะ ดูบ้าโอ้เมื่อกี้มันเด้งนะคนดูนะเฮ้ย เมื่อกี้นี่ก็จะวุ่นวายหน่อยเอายาพายาไปกินหลานนะ <laughs> ไม่ใช่พายาไปกินหลานเลย <laughs> พาหลานไปกินยานะครับยาแก้ไอนะท่านผู้ชมนะกับ ยาแก้แพ้นะครับท่านผู้ชมหลานเป็นปรุมแพ้นะฮะก็ผมระเบื่อ คนทำองทำอ้อยอ่ะไม่ใช่เบื่อคนทำอ้อยดิเบื่อไอ้พวกแบบเผาอ้อยอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะ <laughs> แม่งเอ้ยเผาทุกวันเลย เผาเสร็จปุ๊บมันก็นี่เดี๋ยวคนดูที่นี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝุ่นควันอะไรอย่างนี้นะครับลูกหลานเรามันก็เป็นภูมิแพ้เดี๋ยวไปหาหมอบ่อยนะท่านผู้ชมมันจากปัญหาฝุ่นควันนะฮะท่านผู้ชมนะ มันก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้กันต่อไปนะครับ ก็แนะนำนะรณรงค์อย่าเผาดีกว่านะครับเพราะมันปัญหาระยะยาวมันได้กำไรก็จริงนะฮะแต่ว่าลูกหลาน เหลนโหลนภายหน้านะท่านผู้ชมนะเป็น ภูมิแพ้อากาศมันไม่ดีคนดูพวกอย่างนี้เด็กกับมันเป็นกันง่ายนะผู้ใหญ่ก็จะใช้เวลาระยะช่วงหนึ่งกว่าจะเป็นนะครับแต่เด็กนี่เป็นกันง่ายนะ ขนาดตัวผมยังเป็นภูมิแพ้เลยผมต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศไว้อะไรอย่างนี้นะมันไม่ควรที่จะต้องมา <laughs> อากาศนี่มันฟรีนะไม่ควรที่จะต้องมาต้องเสียเงินฟอกอะไรอย่างนี้อีกนะฮะท่านผู้ชมนะ เย้เอาอะพูดเข้าท่านี่เราเนี่ย เอาเป็นว่าอย่าเผาเลยดีกว่านะครับคนดู ใช้รถเกี่ยวเอาแหละนะฮะได้กำไรเยอะกว่าด้วย เกอตีเกอตึง เรามาตกปลากันดีกว่านะคนดูนะ เอ๊ very good โอเมบอชอไปเฮ้ยมาแล้วมาแล้วดึงครับสวย เรียบร้อยครับปลามันดึงง่ายอยู่ปลาเนี่ยผมพยายามหาในส่วนของ blacktail นี่นานแล้วนะคนดูนะไม่เจอสักทีเลยนะ อุ้ยสิงว่ะอุ้ย สวยครับถ่ายเลยละกันนี่โคตรีโคตรึงอ่ะโอ้ปลาสวยเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้ปลาตัวใหญ่เบิ่มเบิ่มคือรือคือรือนะท่านผู้ชมนะ ครับ นี่เอาว่ะเอาว่ะ โอเมบอชอใบชาน้องเอ๋ยชื่อมา <laughs> ขอ save ภาพก่อนเพิ่งจะถ่ายภาพปลาเมื่อกี้นี้นะท่านผู้ชมนะ โอเค ไปที่นี่ไปตกตรงไหนต่อ ต้องกดคลิปนะคนดูนะมันจะเก็บปลาไปขายในกระชังเราเต็มยังวะเหลืออีก 0.8 โลนะผมว่าตกแถวนี้น่าจะ work กว่านะครับท่านผู้ชม เนี่ยแล้วมีเงินต้องไปซื้อปลาซื้อกระชงกระชังมาใส่ใหม่นะครับ very good เบี่ยงไว้ฮะ โคตรีโคตึงอ่ะ รอเลยเด็ดเรา finish it เฮ้ยอ้าวกดผิด เอาขึ้นมาใหม่ก่อนดิคนดู เฮ้ย ลิงก์ก่อนนะครับคนดูตกไกลๆ จุ๊บเมง แอร์ซื้อ รอครับรอน้องรอพี่อยู่ที่เก่ง very good เอาว่ะเอาว่ะ อะไรเนี่ย strike time out คืออะไรวะ คืออะไร strike time out โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมตกปลานะท่านผู้ชมนะที่มีชื่อว่าFishing Planet นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะมีเล่นในส่วนของ มือถือ Android นะท่านผู้ชมนะแล้วก็คอมพิวเตอร์ PC iOS ด้วย นะฮะท่านผู้ชมนะมีในส่วนของมือถือ iOS ด้วยนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เล่นฟรีนะครับเกมนี้สำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย